การ coaching ไม่ใช่การสอนงานนะคะ หลายคนชอบสับสน แล้วก็เวลาเข้าใจในการเวลาทำงานอยู่ในองค์กรแล้วพูดว่าเรียกน้องมาโค้ชโค้ชน้องเอ๊ะก็โค้ชเป็นแล้วนี่ก็สอนงานเขาไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะบอกให้ฟังว่าคำว่า coaching กับการสอนงานน้องมันต่างกันยังไงนะคะ ความแตกต่างกันนะคะ มันแตกต่างกันใน 4 มิติเลย มิติแรกคือเป้าหมายที่แตกต่างกัน 2 คือบทบาทของเราในฐานะที่เป็นคนสอนหรือเป็นโค้ชก็ต่างกัน กระบวนการวิธีการพูดก็ต่างกัน และคนรับหรือผลลัพธ์ที่ออกมาได้ก็ไม่เหมือนกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าการสอนงานกับการ coaching มันต่างกันยังไง การสอนงานนะคะ เป้าหมายคืออยากจะให้น้องเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่าง ให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่เขาอยากได้เลย คือมีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยว่าฉันอยากให้เธอทำแบบนี้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้นะทำตามฉันนะ ประมาณแบบนี้นะคะ แต่ coaching เนี่ยบอกเลยว่าเป้าหมายคืออะไร เป้าหมายคือการพัฒนาคนที่เราคุยด้วยนะคะ เราอยากจะให้น้องคนนี้เขาพัฒนาเติบโต คิดเองเป็นแก้ปัญหาเองได้ อย่างนี้เรียกว่าการ coaching ถ้าคุณสอนงานเนี่ย leader คนนี้ควรจะมีความรู้และรู้จริงเป็น expert เป็นคนรู้จริงทำจริงมาก่อน แต่ถ้าเป็นโค้ชคุณอาจจะไม่เคยรู้เรื่องนั้นมาก่อน เราเป็นเจ้านายที่ดู IT แต่เราไม่เคยทำ IT แต่เราสามารถโค้ชลูกน้องที่เป็น IT ได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบทบาท 2 คนนี้ไม่เหมือนกัน คนนี้เอาไว้สอนงาน การที่จะสอนงานนะคะ ก็คือพูดสอนทำให้ดูเป็นตัวอย่างอธิบายรายละเอียด ส่วนมากเป็น one way communication คือพูดสอนบอก แต่ถ้าเป็นโค้ชโค้ชจะเป็นการตั้งคำถาม สรุป ฟัง สะท้อนความคิด แล้วก็กระตุ้นให้เขาพัฒนาและคิดหาทางออกได้ด้วยตัวเอง เห็นไหมวิธีการการพูดก็ไม่เหมือนกันแล้วค่ะ สุดท้ายผลลัพธ์ของทั้งสองคนนี้ ลูกน้องสองคนนี้ก็จะแตกต่างกัน ลูกน้องที่เจอเจ้านายที่เป็นการสอนงานก็จะทำงานได้ตรงตามที่เจ้านายอยากได้เลย บอก A ได้ A บอก B ได้ B อย่างนั้นเลยนะคะ แต่สำหรับโค้ชเนี่ยผลลัพธ์อาจจะเป็น A to Z ผลลัพธ์อาจจะเป็น1ถึง3,000 อะไรก็ได้ เพราะผลลัพธ์มันไปได้มากกว่าที่เราจะคิดซะอีกนะคะ เพราะว่ามันมาจากศักยภาพที่คนที่เราคุยด้วย เขาสามารถพัฒนาได้ นี่คือความแตกต่างกัน เอาภาพเข้ากว้างๆก่อนเลยนะคะ เราจะได้ไม่เข้าใจผิดกัน เวลาที่เราสอนงานไม่ใช่การ coaching ค่ะ